ครับพวกเรานักแสดงจากเรื่องลางสังหรณ์ครับผม
สวัสดีครับ
ผมบิลลี่ภัทรชนนท์ครับ
เบ้บธนทัตครับ
อ่าเป็นไงมาร่วมงานคมชัดลึก
ตื่นเต้น
วันนี้ตื่นเต้นมากใช่
มีคนตื่นเต้นกว่าผมอีกเนี่ย
ตื่นเต้นมากครับครั้งแรกใช่
บอกเขาไปด้วยว่าพี่แนะนำอะไรบ้าง
ก็พี่บิลลี่ก็แนะนำบอกว่าตอนเดินมาเนี่ย มันจะมีคนถ่ายรูปเยอะมากอะไรอย่างนี้ด้วยครับพี่พี่เขาบอกว่าทำหน้านิ่งๆไว้
ทำหน้านิ่งๆเหรอ
แล้วก็ยิ้มมุมปากนิดนึง
อืม
อย่างนี้ครับ
เขาสอนอะไรดีๆเราหรือเปล่าเราเชื่อเขาเหรอ
สอนดีครับสอนดี
เออ
ใช่
คุณคิดว่าเขาแนะนำ
เขาบอกว่าอย่าหลุดนะครับ อย่าหลุดเลย
เรา
นะครับ
อย่าหลุดนะ
บอกตัวเอง
ใช่
อืมแล้วพี่บิลลี่ล่ะ
ครับผม
อืม
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นวันนี้ก็มา
อืม
ครั้งที่สองแล้ววันนี้ก็มากับน้องเบ้บนะครับผมก็วันนี้ก็ดีใจกับเอ่อผู้ได้รางวัลทุกคนด้วยทุกคนแบบสุดยอดจริงๆครับยินดีกับทุกคน
ครับ ครับผม ใช่
อ่าพูดถึงหน่อยพวกคุณเพิ่ง
อืม
fitting ไปปล่อยโปสเตอร์ไปเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
อ่า
เพราะว่า
โอ้โห
ตั้งแต่ fitting ไปจนถึงตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่าอยู่เมืองร้อนอยู่เลยครับ
อ่ะ
เอ๊ะพอเลยอะ
พอเราออกกำลังกายกันหนักมากนะพี่
เฮ้ยเราเราแบบมีเทรนเนอร์ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าซีรีส์ของเราเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ก็เป็นตำรวจหน่วยรบพิเศษ
หน่วยรบพิเศษ ใช่ใช่เรา
อ่าเป็นหน่วยที่แบบคัดมาพิเศษเพื่อที่จะทำภารกิจบางอย่าง
ใช่
อ่าต้องแบบ
แอบกระซิบได้ไหมว่าซีรีส์เรามีความพิเศษนะครับ
อ่าพิเศษยังไงพิเศษยังไง
นอกจากเป็นซีรีส์สืบสวนสอบสวนเนี่ยมันยังมีอะไรมากกว่านั้นก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับเข้ามาด้วยเออ
อืมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
บอกว่าไง
นิดนึงเลย
เป็นเรื่องราวแบบพญาครุฑกับพญานาคใช่ครับ
พญานาคใช่ต้องรอดูติดตามว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ใช่ใช่
กับเรื่องราวพวกนี้
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องลี้ลับ
ครับผม
อืม
เรามาพูดถึงเรื่องการโชว์ซิกแพคของพวกคุณดีกว่า
ได้
ขออนุญาตปิดนะครับ
พี่บิลพี่บิลลี่ก็คือยืนหนึ่งอยู่แล้ว เรื่องการโชว์ซิกแพค
ครับ
น้องเบ้บเป็นยังไงดีกว่า ครั้งแรกครั้งแรกของเรา
แน่นแน่นครับแน่นแน่นแน่น
ป่า
แล้วเราให้แก๊งเนี่ยและพิเศษแน่นทุกคนครับผม
ใช่เพราะว่า
จากหน้าตาหรือเปล่า
เออฝีมือด้วย
ฝีมือฝีมือมากกว่าเพราะว่าเพราะว่ามันต้องอึดอ่ะ
เวลาเป็นหน่วยรบพิเศษ เฮ้ยล่าสุดเรามีไปขึ้นโชว์
อ่า
ที่ไหน
ใช่เรามีโชว์ภารกิจอ่าบนอ่าอะไรนะ
งานแฟน
งานแฟนบูมของของฟรีนเบคครับใช่ก็โชว์ยิ่งใหญ่
ทีมเบส เออ ใช่
สมกับที่แบบเราอวดไว้
ใครใครยังไม่ดูก็ไปติดตามดูในแฮชแท็กได้ลางสังหรณ์
ครับผม
ครับ
ใช่
อาถามเลยว่าโชว์วันนั้นนะฝึกซ้อมกันนานไหมคะ
โอ้ยมีเวลาน้อยมากมีเวลาน้อยมากอาทิตย์หนึ่งครับ
นิดนึง นิดกว่ากว่าเพราะพวกเราก็เต็มที่
เต็มที่เต็มที่แบบเต็มที่มาก
อ่าเพราะว่า เราคือมีทั้งเต้นด้วย มีทั้งแบบคิวบู๊ด้วย
ใช่
มีทั้งร้องเพลงด้วย
ใช่ คิวบูอ่ะที่ทุกคนเห็นอ่ะซ้อมวันเดียวก็คือเป็นวันที่ run through แบบตอนเช้าของวันจริงอะครับ
แต่ว่าเราก็มีแบบว่ามี skill กันส่วนตัวกันมาแล้วใช่เรามี skill ส่วนตัวกันมาแบบว่านี่จะต่อสู้เป็นอ่าแบบต่อสู้เป็น
เออ เออแต่เป็นไม่เป็นนะ
เฮ้ย ก็สอนตรงข้างหน้าไง
เออก็สอนเลยตรงนั้นเลย
ใช่ใช่แบบ
คุณรู้ใช่ไหมที่เขาเป็นแชมป์เทควันโดมาก่อน
อ๋อรู้ครับรู้หมดครับ
นะ
ก็พยายามสอนพักเตะ
บ้านเขามีสนามยิงปืนด้วยรู้ใช่ไหม
อ่าครับผมรู้ครับ
แต่ว่ามันยิงปืนได้
อืม
เออแต่เราเราเห็นแบบว่าในใน
ครับผม
official ก็แบบ spoil อะไรอย่างเงี้ยการซ้อมยิงปงยิงปืน
อืม ใช่ครับ
พี่บิลลี่เราไม่กังวลเลยค่ะน้องเบฟดีกว่าในฐานะน้องใหม่
กังวลนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกแล้วเป็นซีรีส์บูอ่ะมันมันหนักอ่ะครับผมเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าการเป็นนักแสดงแบบนักแสดงสายบูอ่ะมันเหนื่อยกว่าปกติมากๆใช่ก็แอบกังวลนะแต่ก็เต็มที่ทำเต็มที่ครับ
อืม
ได้ทำได้
ใช่เพราะว่า
เอาทุกวัน
ทุกคนในทีมของเราอ่ะทั้งหมดหกคน
หกคน
ช่วยแบบ support กันมากทั้งพี่แก๊ปน้องแท็กน้องภูมิพี่บิลลี่อะไรอย่างเงี้ย
ไป
ใช่ครับ
อืมอ่ะพี่บิลลี่ช่วยน้องยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องเอ่อก็หลายอย่างครับอย่างวันนี้มางานแล้วก็แนะนำสิ่งที่เรา
อืม
พอที่จะแชร์เป็นความรู้ได้บ้างรวมถึงแบบเวลาที่เราจะโชว์หรือเวลาที่อยู่บน stage อย่างเงี้ยเราจะแบบเอา
ใช่
contact ที่ใครหรือแบบ
ใช่
ดูการเต้นเอ๊ะภาพแบบนี้นะหันแบบนี้นะมันสวยกว่าอะไรเงี้ยเราก็แนะนำน้องๆทุกคนเลยครับหกคน
ใช่ ใช่เขาเป็นสาย perform พี่วิลลี่อ่ะ
เรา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 อยากแชร์เราอยากให้ทีมหน่วยรบของเราเนี่ย
อืม
เกรียงไกร
อืม
อ่ะถามน้องเบฟไปฐานะน้องใหม่คุณเคยส่องเปล่าเคยส่องผลงานป่ะเขาอดีตบอยแบนด์นะคุณรู้หรือยัง
รู้ครับทราบครับทราบทราบทราบ
แกแดนเหรอ
รู้รู้แอบไปแอบไปดูมาแล้วก็เลยนี่ไงได้ที่ปรึกษาดีไง
อ่ะถามเบฟดีกว่า first impression ที่เจอพี่บิลลี่เป็นยังไงรู้สึก
ก็
หยิบหลังไหม
โอ๊ย <laughs> ไม่ครั้งแรกที่เราเจอกันเนี่ยเว็บก็รู้ว่าว่าเขาแบบว่าอายุมากกว่าเราแต่
เออเออ
แต่ว่าไล่ไล่เลี่ยกันไง
อ๋ออะไร
แต่ว่าคนในในไอดอลแฟกอะชอบเรียกเขาว่าแบบว่าแบบให้ให้เหมือนแบบว่าเป็นพี่รุ่นพี่อาวุโสอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเอยวัยเรามันก็ไม่ได้ต่างกันมาก
พื้นที่พื้นที่อาวุโส อืมพูดดีพูดดีครับ
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เขาแต่แต่ตัวอื่นปะ
ไม่ไม่ครับอันนี้แต่ว่าเรามีการคุยกันครั้งแรกอะตอนนั้นนะคือเบฟก็ถามว่าเออพี่บิลลี่เห็นเบฟครั้งแรกเนี่ยคิดว่าเบฟอายุเท่าไหร่พี่บิลลี่เขาบอกว่าคิดว่าอายุประมาณเท่าเท่ากัน
อุ้ยเสียใจปะน้องเสียใจไหม
เบฟก็บอกฮะฮะ
อะไรเดินไปที่ครั้งแรก
เบฟว่าเจอพี่ครั้งแรกอะ
ไม่รู้อะไร
เบฟคิดว่าพี่บิลลี่อายุประมาณยี่สิบห้าไม่พอเขาบอกว่ายี่สิบสามได้ไหมนี่ก็เลยเบรกแล้วนี่นี่ก็เลยเบรกเลยว่า
ตอนร้องหน่อยตอนร้องหน่อย ตอนร้องหน่อย
สุดแล้วยี่สิบห้าครับ
สุดแล้ว
สุดแล้วครับ
ต่อไปซื้อของเลย
แล้วก็เลย
อ่าแล้วพี่บิลลี่ลาเจอเราครั้งแรกเป็นยังไงบ้าง
ครับผม เจอน้องครั้งแรกก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มุ่งมั่นครับ
อืม
มีความตั้งใจถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเป็นคน entertain แต่ว่าข้างในเขาก็ดูแบบมีความอ่อนโยนมีความแบบใจดีอยู่ใช่ก็ต้องค่อยๆศึกษากันไปครับ
อาเบบรู้ป่ะก่อนหน้าที่เขาจะเจอตัวเราเราได้แอบได้ข่าวแว่วๆมาว่าพี่บิลลี่ก็แบบพยายามไปสืบเสอบมาอะไรอย่าง
ฮะอันนี้ไม่รู้ไม่รู้ครับไม่รู้
พยายามไปสืบสอบคนทั่วไปว่าแบบเออมีใครอะไรยังไง
รู้คือใครคนนี้คือใครไม่รู้
สืบสอบหมายถึงว่าสืบสอบเบสเหรอหรือว่า
ใช่ตามหาตัวน้องเบส
อาจริงวะเนี่ย
บอกตรงนี้เลยเหรอมันก็ต้องมีกันบ้างมันก็มีกันบ้าง
รู้วะเนี่ย
ก็แอบแบบ
มีกันบ้าง
ส่องส่องดูก่อนอย่างเงี้ยเออ
เอาไม่รู้
แล้วก็แบบว่า
จะส่องทำไม
ก็ส่องให้เห็นก่อนไงเห็นก่อนไง
เออเอางั้นงั้นถามไงทำงานด้วยกันอย่างงี้มันต้องมีไลน์แล้วใคร
แบบนิดนึงนิดนึง
add ไลน์ก่อน
เขา add ไลน์ไปก่อน
เออ
เราต้องคุยไงเราเราเราต้องคุยโชว์
แล้วจะเออ
โชว์ของเรา
ถ้ามาไหมเราไม่ให้น้อง add ล่ะ
เออผมเป็นสายบุกครับ
เออเออเออแบบนั้นแบบนั้น
เราเป็นเราเป็นพี่เราเป็นพี่
เก่ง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 
อ่ะอย่างในซีรีส์เนี่ยเดี๋ยวต้องมีทั้งฉากจูบ
ครับ อืม
ฉากที่แบบว่าไปป่า
ใช่
มีแฟนตาซีด้วยอะไรอย่างเงี้
อืม อ่
ใช่
ยเราเตรียมรับมือพร้อมหรือยังได้ข่าวว่าแบบเร็วๆนี้จะเปิดกล้องแล้วไม่ใช่หรอ
า โอ้โห
ใช่ช่วงนี้ก็ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้เปิดขึ้นมา
อืม
เออเราก็ได้แบบออกกำลังกายฟิตเนสกันเยอะมากๆทุกคนจะได้เห็นว่าใน
ใช่ใช่ใช่
โซเชียลของเราคือแบบออกกำลังกายฟิตเนสรวมถึงแบบว่า
ใช่
cardio ต่างๆยิงปืนอะไรต่างๆนะเพื่อเตรียมพร้อมกับโปรเจกต์นี้ซึ่งโปรเจกต์นี้ถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่มากๆของเรา
ใช่ครับ
Factory ครับแล้วก็เราอยากทำให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวัง
อืม
ลาแบบล่ะเห็นแบบใน story ก็คือออกกำลังกายทุกวัน
ทุกวันเพราะว่าแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายนิดนึงก็คือเป็นคนที่กรรมพันธุ์ผอมแล้วการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยมันยากกว่าการลดน้ำหนักใช่แบบว่ากินหนักมากแล้วต้องกินให้ถูกกิน
เก่งมาก
มันกินเก่งมากจริงๆเห็นเห็นผอมๆอย่างเงี้ยตอนแรกอะตอนที่แบบเจอพี่เชนครั้งแรกนะครับลดน้ำหนักประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
เก่งมากกินแบบ แล้วตอนเนี้ย
ตอนพอเปิดกล้องระยะเวลาหนึ่งเดือนอะเบบเอ่อแบบอัดเข้ามาให้ได้หกสิบสอง
อืม
ซึ่งมันก็เป็นกล้ามเนื้อหมดเลยเพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาเขาเรียกว่าการบัคสำหรับการออกกำลังกายเราทำไม่ทันจริงๆเพราะว่าบัคเนี่ยมันจะทำให้เราแบบเหมือนอวบๆขึ้นมาเพื่อที่เพื่อให้มีเขาเรียกอะไรเพื่อให้มีกำลังไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วนี่ก็คือแบบว่าจะเห็นได้จากตอนที่
ใช่
fitting
อ่าใช่
บึกเลยเยี่ยมมากทำมามากครับ
ก็มีขึ้นมาบ้างแต่ก็ก็ก็ไม่เท่าพี่ๆอ่ะ
มี
เออ
มี
อุ้ยแต่เขาใส่ชุด
โอ้โหพิเศษ
มวยเราเรารอบหล่ออยู่นะ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วเฮ้ย
น้องเราจะ
เออหมายหมายถึงพี่หมายถึงเด็กนะ
อ่า
แต่ว่าเฮ้ย
แต่ว่าพี่นี่หล่ออยู่แล้วยังไงก็หล่อตลอดอยู่แล้ว
ครับครับ
เออแล้วคุณแบบนอกจากนอกจากที่เราจะต้องไปบุกป่าแล้วก็จะต้องมีความเรื่องเกี่ยวกับลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ ซึ่งในตัวละครแต่ละตัวจะมีความลับซ่อนอยู่ครับ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องลึกลับนี่แหละเกี่ยวกับองค์พญานาคองค์พญาครุฑซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ย
อืม มันน่าสนใจ
น่าสนใจ
ใช่
แล้วก็มีเรื่องไขคดีต่างๆสืบสวนสอบสวนที่จะมีเชื่อมโยงเกี่ยวกับองค์พญานาคองค์พญาครุฑ
ใช่แล้วก็ตัวนักแสดงนำแต่ละคนเนี่ยครับแต่ละคนเขาก็จะมี
ก็รอติดตาม เฮ้ย skill skill
skill อันนี้พูดได้เพราะว่ามันอยู่ใน character
เอาใน character
ใช่มันก็จะมี skill ที่เด่นๆอยากจะให้ทุกคนติดตามจริงๆเพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันถูกเจาะลงไปในซีรีส์เรื่องนี้จริงๆครับกำกับโดยครูเอ
ใช่
คุยแล้ว
ใช่ ใช่
ครับผมครูเอบอกว่าเรื่องนี้ครูเอแบบว่าเปลี่ยน character อยู่นะตอนแรกเราเคยแบบไปเจอครูเอในจอมแก๊ปนะเจอมาคราวนี้หืมเดือดมากเหมือน
ใช่ เดือดเดือด
เหมือนอยู่ค่ายตำรวจเดือดจริงๆครูเอ
ทุกคนรู้ไหมว่าพวกผมมาไปฝึกกับทหารจริงๆตำรวจจริงๆใช่ครับ
อืมตำรวจจริงๆมาใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่ได้ว่าเจอครูเอทีไรตอนนี้เราเหมือนแบบเป็นหน่วยรบพิเศษครูเอก็แบบคอยสั่งสั่งแบบแพ้วอะไรเงี้ย
คือ
มันแบบนั้นเนี่ยครูเอสั่งสั่งหมอบอย่างเดียวเลยจริงๆดีครับตื่นเต้นเลยอย่าง
คุณฝึกร่างกายแล้วคุณฝึกจิตใจหรือยังเขานะแพรวพราวนะคุณดูหรือยัง
ฮะ
พี่บิลลี่เนี่ยเขาเป็นหนุ่มแพรวพราวนะระวังจะตกหลุมรักเขาง่ายๆนะ
ผม ผมเป็นเด็กน้อยสามขวบครับอย่างที่พี่ๆทุกคนบอก
เอางี้เอางี้พี่บิลลี่ถ้าพี่สาวขวบเป็นกี่ขวบคิดก่อนพูดหนึ่งขวบ
สามขวบ หนึ่งขวบเขาเป็นหนึ่งขวบเป็นที่
เออคุณคุณคิดว่าคุณจะปราบเขาอยู่ไหม
ไม่เลยให้แล้ว
คือเราก็ไม่ใช่สายแบบว่าออกหน้าอะไรอยู่แล้วอะเนาะก็
นี่ก็เรียบร้อยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรอยู่
ใช่
ใช่เราเรียบร้อยอยู่แล้ว
อะ
มีอะไรก็แนะนำน้องนะเป็นพี่คนโตแต่ทำหน้ามีพิรุธอยู่
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เออคุณคิดว่าคุณจะปราบเขาอยู่ไหมหนุ่มคนเนี้ย
ต้องลองดูหน่อยอ่ะเออต้องลองดูกันสักตั้ง
และล่าสุดมี inbox ไปถามคุณแม่ผมมาแล้ว
อืมว่ายังไงคะ
สวัสดีคุณแม่ผมเรียบร้อย
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ไปฝากเดี๋ยวฝากตัวกับคุณแม่พี่วิลลี่เรียบร้อยครับ
ฝากฝากตัวเรียบร้อย แล้วคือวันวันวันเชิญผมก็ได้มีโอกาสเจอคุณแม่ของน้องเบสไงแล้วก็ส่วัสดีอะไรเงี้ยแบบว่าเออผมขออนุญาตแบบว่าเล่นกับน้อง
ใช ใช่
เออคุณเข้าทางผู้ใหญ่อีกแล้วเหรอ
นะครับ
ใช่
เออเราก็ต้องเป็นตาม step ครับผม
อืม
เราต้องเป็นไปตาม step ค่อยๆทำให้ถูกต้องกาลเทศะ
อืม
ถูกต้อง
ใช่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 
เออ
มีพิรุธสุด
เราต้องระวังตัวเราไปอย่างเงี้ย
ก็ต้องระวังตัวเพราะ
ๆไม่ก็ขอขอแม่พี่แล้วไง
ใช่ใช่ใช่เลยว่าคุยกับแม่พี่บิลลี่เรียบร้อยเรื่องแบบว่าเออขออนุญาตนะครับ
ถ้าเขาดื้อก็เราจะดุได้
โอ้ผมดูอยู่แล้ว
จริงดุเขาเป็นคนดุ
เออ
ใช่เขาเบสเป็นคนเป๊ะเอางี้ดีกว่า
นะ
อ่าเรียกได้ว่าเราจะมาปรับเขา
ใช่ อืม
ออกตัวอะไรหรือเปล่า
จริงนะเป็นคนเป๊ะจริง
ใช่เบสเป็นคนเป๊ะ
อืม
หลายในหลายๆเรื่องที่ที่แบบดูภายนอกเหมือนจะชิลนะพี่บิลลี่แต่ว่าบางอย่างก็คือแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนึ่งสองสาม
อะไรเหมือนว่าเป็นเป็นแบบว่าเป็นเราหัวหน้าประจำกลุ่ม
เออเป็นสาย support อะไรอย่างงี้ดีกว่าเราจะไม่ค่อยชอบชอบออกหน้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบที่ผ่านๆมาคืออย่างเซอร์ไพรส์เล่าให้ฟังนะพี่บิลลี่เขาจะเป็นสาย
เราเราประจำกลุ่มครับ
support ทุกคนแล้วก็เป็นแบบเหมือนหัวหน้าแก๊งอะเนาะคอยดูแลดูอะไรอย่างเงี้ย
หัวหน้าเกม
เออแต่ว่าแต่ว่าเราอะคือเราเข้ามาด้วยความที่เราเป็นคนเตรียมพร้อมเวลาไปออกกองหรือว่าอะไรเงี้ยของทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใช้ของเบสหมดเลย
ก็ต้องพึ่งเขาหมดเลย
เวลาออกกองแบบ
สบายแล้ว
อืม
โอเป็นหน้าที่ผม
อาบน้ำอาบน้ำสบู่หรือว่าอะไร
โอเป็นหน้าที่ผมตอนนี้สบายแล้วผมมีเบส
เรียกว่าคุณมาแบบสายดูแล take care support
ใช่
ดูแลตัวเองดีกว่าครับแล้วคนอื่นอ่ะมา
ดูแลคนรอบข้างด้วย
เอออ่าอ่าใช่
คนรอบข้างด้วย
โอเค อันนั้นใกล้จะเปิดกล่องแล้วให้แฟนๆเป็นกำลังใจหน่อยสิ
ครับผม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับพวกเรานะครับ ทีมลางสังหรณ์นะครับผม
ครับผมฝากติดตามเอ่ออัปเดตต่างๆในทาง Idol Factory นะครับผมเรียกได้ว่าพวกเราก็อยาก
ครับ
spoil เต็มที่นะครับผมก็ฝากด้วยครับลางสังหรณ์ครับผม
ครับ
โอเคค่ะ
Welcome to Star Society.